นี่ครับเลยครับโอเค ทำเลยครับ
วันนี้เรามาสน.ทองหล่อจะแจ้งความเรื่องอะไรกันครับ
ก็วันนี้ผมก็มาทองหล่อนะครับอย่างที่บอกว่าที่กองปราบที่หนึ่งนะครับที่เราต้องการพิสูจน์ความจริง เรื่องของการรับเงินสารวัตรสัวหกล้านนะครับ ว่าตกลงเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่นะ แล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ทำทั้งทีทำให้สุดไปเลยนะครับเนื่องจากว่าเราก็ ต้องขอยืมภาพของทนายตั้มมานะ ว่า สองคนเนี้ยนะครับ แล้วก็ถุงเงินนะเป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้อะ เราก็เลยอยากให้ทางสน.ทองหล่อเนี่ยซึ่ง พี่ตั้มเนี่ยเขาบอกว่า เหตุเกิดที่โรงแรมเดวิด และจริงๆเนี่ย มันเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่แล้วเกิดที่โรงแรมเดวิดจริงไหมเพราะคุณชูวิทย์บอกว่าไม่ใช่เป็นโรงแรมเดวิด นะสองคนพูดไม่ตรงกัน แล้วก็ อ่าตรงนี้เรารู้แหละว่าเป็นใครแหละนะ คนซ้ายมือเนี่ยนะ ก็คือศักดิ์พระรามสาม นะครับเจ้าของบ่อนไม่ใช่เฮียตี้นะครับต้องบอกก่อนเพราะเฮียตี้เนี่ยคือศักดิ์พระรามสามเนี่ย เป็นเจ้าของบ่อนที่เช่าขอนของเฮียตี้ นะครับมาเปิดบ่อนที่พระรามสามที่มีการยิงกันตายนะ ส่วนขวามือเนี่ยเป็นพลตำรวจโท นะครับ นะรุ่นสามห้า นะครับส่วน ตัวเล็กรองเลขาธิการปปงเนี่ย น่าจะอยู่ข้างใน นะ นะครับ ซึ่งภาพเนี้ย มีการถ่ายไปรายงานให้กับสารวัตรสัว นะครับทราบว่า ต้องการจะมาแบล็กเมล์คุณชูวิทย์แหละเอาง่ายๆมีการถ่ายภาพส่งมาให้เจ้าของเงินดูแลว่า เนี่ยผมมาถึงโรงแรมแล้วนะ มีการเนี่ยเอาเงินมาโชว์เพื่อเพื่อให้คนที่สั่งการเนี่ยเห็นว่ามาถึงจุดที่เกิดเหตุแล้วนะครับนะดังนั้นเพื่อ เอาให้มันถึงที่สุดผมก็เลยมาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดียาขอให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยของสน.ทองหล่อสืบสวนสอบสวนเนี่ย นะครับเอาศักดิ์พระรามสามเนี่ยนะครับกับพลตำรวจโทเนี่ยนะครับนะ แล้วก็ขอความร่วมมือกับคุณชูวิทย์เนี่ย ว่าภาพเนี้ย มีการเอาเงินมาให้คุณชูวิทย์วันที่เท่าไหร่ หรือให้คุณชูวิทย์หรือบรรดาคุณชูวิทย์เนี่ย นะก็ต้องชี้แจงกันมานะครับแล้วก็ ในเนี้ยมีเงินเท่าไหร่ แล้วเหตุเกิดเนี่ยแค่วันที่สามกุมภาพันธ์ตามที่คุณชูวิทย์บอกไหม เพื่อ เป็นการดีแคร์คุณชูวิทย์ด้วยแล้วก็เป็นการพิสูจน์ความจริงด้วยว่า เงินที่เอามาเนี่ยเป็นเงินของสารวัตรสัวจริงหรือไม่ นะ นะครับแล้วเป็นวันที่สามหรือไม่
แล้วข้อมูลที่ทางพี่อัจฉริยะมีนะครับไปตรงกับทางทนายตั้มกับทางของคุณชูวิทย์ครับเรื่องของวัน
อ่าผมไม่เชื่อว่าวันที่สามกุมภาพันธ์ ในส่วนตัวผมนะ ผมไม่เชื่อว่าวันที่สามกุมภาพันธ์เพราะอย่างที่ผมไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังเมื่อเช้าอ่ะ มันยังไม่มีเรื่องเกิดขึ้นเลยเรื่องบ่อนไอ้เรื่องเรื่องอาบอบนวดเพราะอาบนวดมันเกิดวันที่ห้ากุมภาพันธ์ เรื่องของสารวัตรสัววันที่เก้ากุมภาพันธ์ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณชูวิทย์จะได้เงินหกล้านเนี่ย มันจะต้องได้หลังจากที่มีการไปร้องเรียนแล้ว นะ เรื่องอาบอบนวดก็ดีเรื่องของ อ่าสารวัตรสัวก็ดี นะครับถ้าเขาจะเอาเงินมาเคลียร์เนี่ยโดยหลักธรรมชาติ จะต้องเคลียร์หลังจากที่มันมีเรื่องแล้ว เพื่อให้ต้องการให้ปิดปากนะครับอันนั้นอันนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้น นะ อ่าแต่ว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าความจริงน่ะทั้งสองที่ ทั้งที่สอบสวนกลางก็ดีทั้งที่ทองหล่อเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จนะครับ
ถ้าอย่างนั้นจะเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะเป็นวันที่สามจริงๆแต่ว่าเป็นการเข้ามาเคลียร์กันก่อนเพราะว่าอาจจะมีการพูดคุยกันว่าจะถูกแฉเรื่องนี้นะแล้วก็เลยเอาเงินเข้ามาเคลียร์
ก็เป็นไปได้หมดอะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จถูกไหม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า กรรมการกลางคือคณะพนักงานสอบสวน หรือสืบสวนเนี่ยของสน.ทองหล่อก็ดีของสอบสวนกลางก็ดีก็แยกกันทำ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่า ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ วันเวลาเดียวกัน นะครับ
และในเรื่องของสถานที่อะครับ
ก็ตั้มบอกว่าตั้มบอกว่าเป็นเดวิดแต่คุณชูวิทย์บอกว่าไม่ใช่เดวิดก็จะได้รู้ว่าเป็นเดวิดหรือไม่เดวิดเดี๋ยวทองหล่อเขาจะต้องเพราะว่าอยู่ในที่เกิดเหตุของทองหล่อทองหล่อก็ต้องไปดูว่าภาพเนี้ยตรงกับของเดวิดไหม
ทางคุณชูวิทย์บอกว่า
อ่า
ทางพี่อัจฉริยะมีข้อมูลไหมครับ ว่าเป็นที่ไหน
อันเนี้ยผมไม่ทราบเพราะผมไม่เคยเป็นเดวิด แต่ ผมเอาเป็นกลางว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใคร นะคุณชูวิทย์ก็ทำหน้าที่ของคุณชูวิทย์ไป นะผมมาทำหน้าที่ของผมตั้มมาทำหน้าที่ของตั้มดังนั้นคือ ผมต้องการดีแคร์เห็นว่ากระบวนการที่มีเจ้าที่รัฐเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรองเลขาธิการปปงเนี่ยก็มามีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เนี่ยในการรับเงินของสารวัตรสัวมาเคลียร์ให้คุณชูวิทย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในในประเทศไทยเป็นถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของปปงนะครับนะแล้วก็เมียเองเมียตัวเองก็มีเงินของจากเว็บพนันเข้าบัญชีจำนวนมากเนี่ย คุณไม่ควรมาเป็นรองเลขาธิการปปงแล้วนะคุณควรจะพิจารณาตัวเองในการลาออกนะหรือถูกไล่ออกจากราชการอันนี้คือผมมองนะครับว่าที่เรารู้เนี่ยคือเรารับไม่ได้นะครับตรงนี้ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นอดีตพลตำรวจโทเนี่ยเขาก็เสียอายุราชการไปแล้วนะครับอันเนี้ยก็ไปว่ากันเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีความสนิทสนมกับคุณชูวิทย์มาก่อนนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงอะไรก็ว่าไปแต่รองเลขาธิการปปงเนี่ยนะผมผมว่ามันไม่ถูกต้องแล้วเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่ามันคนละวันกับคุณชูวิทย์พูดไม่ใช่วันที่สามเนี่ยคุณชูวิทย์ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณชูวิทย์ ยืนยันต่อสื่อมวลชนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเราก็ต้องเป็นกลางทุกฝ่าย
พี่อัจฉริยะกลัวไหมครับที่ออกมาเปิดโปงอะไรแบบนี้เพราะว่าอาจจะถูกทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่งคุณชูวิทย์หรือฝั่งทนายตั้มมาโจมตีเราแทน
ไม่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่า ผมก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จก่อน แล้วก็เงินหกล้านเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าคุณชูวิทย์ยอมรับแล้วว่ารับเงินจากมันว่าตัวจริงโดยมีตำรวจสองคนเนี่ยพลตำรวจตรีกับพลตำรวจโทเนี่ยนะครับ เอาเงินมาให้นะอันนี้มันยุติมันหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราอยากรู้ว่าภาพเนี้ย ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็แหละก็คือทั้งตั้มทั้งคุณชูวิทย์พูดไม่ตรงกันเพราะคุณชูวิทย์บอกว่าไม่ใช่เป็นโรงแรมเดวิดแต่ตั้มบอกว่าถ่ายที่โรงแรมเดวิดนะครับนะ อันเนี้ย และคนเนี้ยก็คือศักดิ์พระรามสามเนี่ยอันเนี้ยผมจำได้อยู่แล้วเพราะว่า เป็นเจ้าของบ่อนที่เช่าเฮียตี้นะที่มีการยิงกันตายอันเนี้ยแล้วคนเนี้ย เรารู้อยู่แล้วเพราะว่า คนที่เป็นพลตำรวจโทเนี่ยเรามีภาพที่เขานะครับยืนจีบมือแบบนี้แล้วก็แขนแบบนี้ ลักษณะเดียวกันอันนี้เราเราสามารถพิสูจน์ได้หมดแล้ว ครับ
วันนี้คือให้ตรวจสอบ ข้อเท็จจริงในรูปอย่างเดียวหรือว่าดำเนินคดีกันด้วยดำเนินคดีกับคนในรูปเหรอคะ
ดำเนินคดีครับดำเนินคดี ใช่ครับดำเนินคดีครับ
สองกี่คนคะ
หลายคน
หลายคน
หลายคนครับหลายคน
นี่ขอดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เอ่อผมเชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจก็มีวิธี ครับเขาเช็ค call detail ของโทรศัพท์ได้อยู่แล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าไม่ใช่สถานที่ของคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ก็จะได้ คนจะได้รู้ว่าคุณชูวิทย์พูดจริงอ่าดังนั้นข้อความที่ตั้มโพสต์เนี่ย ก็ไม่ใช่โรงแรมเดวิดที่ข้อมูลที่ตั้มได้รับฟังมาอ่าคนที่มาบอกตั้มอีกทีก็อาจจะโกหกตั้มก็ได้อันนี้คือเราเป็นกลางนะครับเพื่อความโปร่งใสของทั้งสองฝ่ายเราถือว่าเราเป็นกรรมการกลางไม่ได้เข้าข้างใคร ครับอย่างที่รู้รู้กันอยู่อะนะผมกับตั้มก็มีห้าคดีกันอยู่ในศาลที่ต้องสู้กันอีกอีกสองเดือนข้างหน้าก็สู้กันอีกสองคดีนะดังนั้นเนี่ยคือทุกฝ่ายเนี่ยนะครับเนื่องจากเขาเป็นคนสาธารณะทั้งคู่นะครับนะคุณชูวิทย์ก็ทำเพื่อสังคมบางอย่างนะครับแต่การที่รับเงินของพนันออนไลน์ที่คุณชูวิทย์พูดเลยว่าจะไม่รับเงิน นะสกปรกแต่คุณชูวิทย์ไปรับมาก็ต้องก็ต้อง declare ให้ได้ว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เอาไปทำบุญแล้วจบหรือว่าตัวเองเป็นบอกว่าเป็นมหาโจรนะแล้วก็จะมาใช้ วิธีโจรไม่ได้เพราะว่าบ้านเมืองมีกฎหมายมีตำรวจนะครับคุณชูวิทย์ก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบในการ declare ถ้าคุณชูวิทย์ declare ได้ ก็ไม่เอาพูดง่ายถ้าคุณชูวิทย์เป็นคนขาวสะอาด ก็ไม่มีใครทำอะไรได้หรอกครับอันนี้คือผมคิดว่ากรรมการกลางดีที่สุดอะ ผมว่าแฟร์ๆกัน แล้วก็ที่สำคัญคือ ที่นี่เป็นถิ่นของคุณชูวิทย์ด้วยทองหล่อ ตำรวจย่อม ย่อมต้องเป็นกลางไม่กล้าเข้าข้างใครออกใครหรอกรับรองได้จะไปปักปั๊มคุณชูวิทย์ว่าไม่กล้าตำรวจเพราะว่าเขาว่ากลัวคุณชูวิทย์ร้อง นะ
ค่ะเรื่องรองเลขาปปงค่ะล่าสุดเขายืนยันว่าจะดำเนินคดีกลับเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเลย ผมบอกให้เลยว่า เดี๋ยวเขาจะมีมากกว่านี้อีกนะผมบอกเลยเอรักลิ้มสังกาดนะนะผมมีภาพความลับเขาอีกเยอะนะให้เขามาฟ้องผมเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่า คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยลูกพี่เขาคือพลตำรวจเอกนะเออนะเอาว่าในวงการเขาเรียกน้าสีอ่ะนะเป็น backup ให้เขา ในการมาเคลียร์อาบอบนวด เออเอางี้ว่าผมพูดให้ฟังเลยก็ได้ก็เลยบอกเขาว่าคนอย่างผมถ้าไม่แน่จริงผมไม่กล้ามาร้องเลขาธิการปปงหรอกนะเพราะว่าที่เขาไม่ได้เป็นเลขาธิการปปงเนี่ย นะครับเพราะว่าเมียเขาถูกจับได้ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีจำนวน มากกว่ายี่สิบล้าน เออเอางี้ว่า นะครับนะเรื่องแบบนี้เนี่ย ไม่แน่จริงอัจฉริยะไม่มา อ่าผมกล้าท้าเลยให้เขามาฟ้องผมเลยผมก็อย่างเดียว เขาไม่กล้าฟ้อง นะแล้วก็อย่าลาออกนะต้องบอกด้วยอย่าลาออกนะเพราะได้ข่าวว่าจะยื่นใบลาออกเพื่อชิงหนีความผิดนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะบุกไปปปงบ่ายสองไอ้บ่ายโมงนะเดี๋ยวพี่สื่อมวลชนไปดูด้วยผมจะมีป้ายไปแขวนเลยว่ารองเลขาธิการปปง ปกป้องคนชั่วปกป้องเว็บพนันออนไลน์แล้วผมจะเอาภาพเนี่ย นะครับไปให้ดูอีกนะไม่ใช่แค่นี้นะ อ่านี่ผมกล้าท้าเลยกล้าท้าเอกรัตน์นะลิ้มสังกาดเออรองเลขาธิการปปงรีบๆฟ้องเลยจะเรียกค่าเสียหายผมเท่าไหร่ก็ได้ มาสู้กันในศาลฟ้องหมด นะจะบอกว่าตัวเองไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็เช็คได้ไม่ใช่ปัญหา เรื่องนี้เมื่อวานเนี่ยผมก็ทราบมาแล้วว่าเขาไปประชุมกันมานะแล้วก็เขาจะสู้ตรงนี้แหละว่าไม่มีภาพเขาอยู่ในภาพของสองคนนี้ นะแต่โทรศัพท์มันเช็คกันได้ เพราะเบอร์หนึ่งอะไรหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าอะไรของเขามันเป็นเบอร์สาธารณะนะและเดี๋ยวดูได้ว่าเมียเขาจะถูกตรวจสอบยังไง เพราะผมก็ได้รับข้อมูลมาจากภาคหกเหมือนกันว่า มีการพบเงินในจำนวนบัญชีของเมียเขาเนี่ย จำนวนมากได้จากเว็บพนันออนไลน์นะเดี๋ยวลองวัดกันดูว่าระหว่างอัจฉริยะกับเอกรัฐลิ้มสังกาดใครจะของจริง โอเคไหมแปลๆ นะแต่แต่ชี้แจงในชั้นหนึ่งเห็นเมื่อกี้ไปออกข่าว ศักดิ์พระรามสามกับตี คนละคนนะเออ เดี๋ยวเข้าใจผิด นะเมื่อกี้ไปบอกว่าศักดิ์พระรามสามกับตีคนเดียวกันไม่ใช่คนละคน เออนะ
ไม่ใช่ผมนะ
เออไม่ไม่อธิบายให้ฟังก่อน นะ โอเคครับ
ครับ พี่พี่ขอเอกสารทีพี่ขอขอไม่ออกนะครับ
ขอขอขอถ่ายเอกสารหน่อยครับ
เอามามา
ยกยกไม้ออกยกไม้ออก ยกไม้ออกยกไม้ออกเลย พี่ยกไม้ออก
ไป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 โมง ผมนี่บุกไปถ้ำเสือน่ะ
บ่ายสองนะคะ
พี่พี่ชูรูปหน่อยพี่
นะ
ชูชูรูปหน่อยครับ
เอาในรูปเนาะ
ครับ
บ่ายโมงปปงใช่ไหมครับใช่ใช่พี่ วันนี้ผมบุกไปถ้ำเสือแล้ว
ศักดิ์กับซัวนี่เขาไปเกี่ยวข้องกับอะไร
ศักดิ์ก็เป็นศักดิ์ให้เขาเป็นลูกน้องของของสุวรรณ
น้องโดยตรงเลย
ไม่ไม่ได้โดยตรง ศักดิ์นี่ก็เป็นลูกน้องของพลตำรวจคนหนึ่ง เออ ที่เกี่ยวพันกับเปิดพนัน
แต่ก็
เปิดเปิดเป็นเป็นเป็นเจ้าของบ่อน
ค่ะ เหมือนเป็นเด็ก
แต่ว่าเช่าเฮียตีเปิด
เหมือนทำงานให้สารวัตร
ไม่ใช่นะสารวัตรสัวสารวัตรสัวเนี่ยกับศักดิ์เนี่ยจริงๆมันมีคนหนึ่งยศพลตำรวจเอกเป็นคนไหว้วานมา คดีนี้มันเกี่ยวกับนายพลหมดอะ แต่จริงๆที่เขามาเคลียร์กันเนี่ยไม่ใช่เคลียร์เรื่องเรื่องเว็บพนันของสัวนะเป็นการเคลียร์เรื่องของอาบอบนวด
แล้วเขาบอกว่า มันตั้งแต่ ปีที่แล้ว
ไม่ใช่ครับเพราะว่า คือวันที่ห้าวันที่ห้ากุมภาปีนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเรื่องไทม์ไลน์ก่อนห้ากุมภาเนี่ยมีการไปจับอาบนวด ใช่ไหมแล้วก็เก้ากุมภามาเรื่องของสารวัตรสัวแต่ที่เคลียร์เนี่ยเขาบอกว่าเคลียร์เรื่องอาบนวด นะเท่าที่ผมทราบมา โอเคเนาะ ชัดเจนท้ามันด้วยรีบๆมาฟ้องอ่ะเอกรัฐเรื่องสังกา
ไปแจ้งที่
โอ้ย